อันนี้ก็จะเป็นตัวไฟวงแหวนที่ทางร้านเราติดตั้งให้นะครับ นี่นะครับ สว่างกว่าของเดิมอย่างแน่นอนนะครับ Xenonmania นะครับ วันนี้ลูกค้าได้นำรถ BMW F10 นะครับ ได้เข้ามาให้ทางร้านดูไฟวงแหวนให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งของเดิมของลูกค้าเนี่ยมีปัญหาดับมานะครับ ทางด้านขวานะครับ ทางด้านซ้ายนี่ติดปกตินะครับ นี่นะครับ ติดปกติ ทางด้านขวาไฟวงแหวนดับมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับว่าเมื่อเราเปลี่ยนเสร็จจะติดเหมือนเดิมและสว่างเท่าเดิมหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับทางร้านเราก็ได้ทำการติดตั้งไฟวงแหวนให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทางร้านเราได้ติดตั้งไฟวงแหวนกับรถ BMW F10 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันใกล้ๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวไฟวงแหวนที่ทางร้านเราติดตั้งให้นะครับ นี่นะครับ สว่างกว่าของเดิมอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เท่กว่าด้วยนะครับ แล้วก็ตัวไฟวงแหวนเนี่ยเห็นไหมครับว่าจะมีเส้นใหญ่กว่าของเดิมอีกนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อเราได้ที่ทาง Xenonmania เลยนะครับ หรือว่าจะมาหน้าร้านได้นะครับ หน้าร้านเราอยู่พุทธมณฑลสายหนึ่งซอยเก้านะครับ